สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้คณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มาแถลงข่าวมติครม.ตามปกตินะครับ ไปที่ในส่วนของข้อสั่งการและคำปรารภของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเรื่องแรกนายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกฝ่าย และทุกส่วนราชการนะครับที่ให้การสนับสนุนข้อมูลในการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 นะครับที่ผ่านมา และขอให้ทุกส่วนราชการนะครับสร้างความเข้าใจ อย่างต่อเนื่องและเร่งขับเคลื่อนนโยบายของรัฐให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมสอดคล้องสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับที่สำคัญคือต้องลดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน ให้มากที่สุดนะครับ เรื่องที่2นะครับในเรื่องของการดูแลการชุมนุมนะครับนายกรัฐมนตรีได้ฝากดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับแล้วก็พื้นที่โดยรอบ รวมทั้งในสถานที่ต่างๆนะครับหากประเด็นเกี่ยวข้องกับหน่วยงานใดก็ขอให้ชี้แจงและก็ติดตามแก้ไขปัญหา รัฐบาลให้ความสำคัญในการเร่งแก้ปัญหาความยากจน มุ่งไปสู่รายครัวเรือนนะครับโดยลงลึกไปในระดับอำเภอ ระดับจังหวัดโดยหลักการคืออยู่รอดพอเพียงยั่งยืน เพื่อให้เป็นผลงานของรัฐบาลสำหรับประเทศชาติและประชาชน เรื่องต่อไปนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีฝากคณะรัฐมนตรีนะครับได้ติดตามเทคโนโลยีและการบริหารจัดการสมัยใหม่นะครับเช่น เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับระบบการจัดเก็บข้อมูลดิจิทัล ไม่ผ่านตัวกลางมีความโปร่งใส ซึ่งมาพร้อมกับความต้องการใช้พลังงาน ที่จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตและจะเปิดช่องสร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ ดังนั้นหากหน่วยงานการทำงานของหน่วยงานใดนะครับก็ขอให้ศึกษาและนำมาปรับใช้ในการบริหารจัดการซึ่งเป็นไปตามแนวทางการปฏิรูปตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมอบหมายให้ทุกหน่วยงานทุกระดับนะครับเข้าไปใช้ประโยชน์จากสื่อออนไลน์เช่น YouTube ในการเผยแพร่สิ่งดีๆของประเทศไทยทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและศิลปวัฒนธรรม เพราะเป็นสื่อยุคใหม่ที่มีคนติดตามจำนวนมากนะครับ เรื่องต่อไปนะครับนายกรัฐมนตรี ได้ติดตามสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ โดยกำชับให้บริหารจัดการ ระบบการรักษาทั้ง HI และ CI ให้เพียงพอ พร้อมทั้งยังห่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับที่ยังคงมีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก โดยเฉพาะในเด็กที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจำนวนมาก ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เคร่งครัดในมาตรการ เรื่องต่อไปนะครับ ผมมีข่าวดีที่จะมาประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับซึ่งเราว่างเว้นมานานนะครับโดยในวันที่ 24 ถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 ท่านดาโตะซารี อิสมาฮิล ซาบรียาคบนะครับนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย มีกำหนดจะเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลไทยนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแนะนำตัวในการเข้ารับตำแหน่งตามธรรมเนียมปฏิบัติของผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียน โดยในการเยือนครั้งนี้นายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านมีกำหนดหารือ ในส่วนข้อราชการในวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งผู้นำทั้งสองประเทศจะหารือในเรื่องของแนวทางการขับเคลื่อนความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมาเลเซีย ในฐานะประเทศเพื่อนบ้านให้มีความก้าวหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการหารือแนวทาง เพื่อช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจทั้งสองประเทศ ซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ความร่วมมือทางด้านความมั่นคงเศรษฐกิจการส่งเสริมความเชื่อมโยงในพื้นที่ชายแดน ตลอดจนความร่วมมือในกรอบอาเซียนและกรอบพหุภาคีอื่นๆนะครับ ในส่วนของมติครม.ที่สำคัญในวันนี้นะครับในเรื่องแรกนะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่าง แถลงข่าวร่วม สำหรับการเยือนไทยอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะครับ โดยร่างแถลงข่าวร่วมมีสาระสำคัญ ได้แก่ 1 การฟื้นฟูความเชื่อมโยงในทุกมิติ 2 การกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจ 3 การเน้นย้ำความมั่นคงและเสถียรภาพ 4 การฟื้นฟูกลไกความร่วมมือทวิภาคี 5 ความร่วมมือระดับภูมิภาคนะครับ ในเรื่องที่2นะครับมติครม.ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ คณะรัฐมนตรีนะครับอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต โดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมรถยนต์มีการพัฒนาเทคโนโลยีไปสู่การผลิตรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า สร้างแรงจูงใจให้ผู้ประกอบผู้บริโภคใช้รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ซึ่งจะเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การปรับปรุงโครงสร้างการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตโดยปรับลดอัตราภาษีเพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานไฟฟ้าครั้งนี้ มีสินค้ารถยนต์ประเภทต่างๆนะครับรวม 27 ประเภท โดยมี 6 ประเภทที่มีผลบังคับใช้ในวันถัดไปจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ส่วนที่เหลืออีก 21 ประเภทจะมีผลบังคับใช้ในปี 2569 ถึง 2578 รถยนต์6ประเภทมีดังนี้นะครับ 1. รถยนต์กระบะ ปลั๊กอินไฮบริดนะครับที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงและไฟฟ้าที่สามารถเสียบปลั๊กประจุไฟฟ้าได้ 2. รถยนต์ที่นั่งไม่เกิน 10 คนแบบ EV เดิมจัดเก็บภาษีร้อยละ 8 หากมีผลบังคับใช้จะเก็บภาษีลดลงเหลือร้อยละ 2 3. รถยนต์ที่นั่งไม่เกิน 10 คนแบบ Eco Car เดิมจัดเก็บภาษีร้อยละ 10 ถึง 14 ภาษีจะลดลงเหลือร้อยละ 10 ถึง 2 4 รถยนต์กระบะ 4 ประตูแบบปลั๊กไฮบริดเดิมจัดเก็บภาษีร้อยละ 6 ถึง 8 เก็บลดลงเหลือร้อยละ 5 รถยนต์กระบะ EV 6 รถยนต์กระบะแบบเซลล์เชื้อเพลิงพลังงานไฮโดรเจนนะครับ ส่วนที่เหลืออีก 21 ประเภทอาทิรถยนต์นั่งกึ่งบรรทุกเชื้อเพลิงไบโอดีเซล B20 นะครับ รถนั่งที่ใช้พลังงานผสมเชื้อเพลิงและไฟฟ้าหรือไฮบริดนะครับรถจักรยานยนต์แบบผสมใช้พลังงานเชื้อเพลิงและไฟฟ้า จะมีผล บังคับใช้ในปี 2569 ถึง 2578 นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้จะมีเงื่อนไขละเอียดค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้ในภายหลังนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ คณะรัฐมนตรีนะครับอนุมัติ เห็นชอบร่างประกาศกระทรวงการคลังนะครับเรื่องการลดอัตรา อากรและยกเว้นอากรศุลกากรสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่สำเร็จรูปนะครับหรือ CBU ซึ่งเป็นการปรับลดอัตราอากรและยกเว้นอากรศุลกากร สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนด้วย มอเตอร์ไฟฟ้านะครับโดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ประกอบ สำเร็จรูปนำเข้าทั้งคันนะครับในปี 2565 ถึง 2566 ดังนี้นะครับ 1 นะครับแบบ CBU ขนาดเล็กราคาขายปลีกแนะนำไม่เกิน 2 ล้านบาท ใช้สิทธิ์ FTA อากรไม่เกินร้อยละ 40 นะครับให้ยกเว้นอากร ใช้สิทธิ์ FTA อากรเกินร้อยละ 40 ให้ลดลงอีกร้อยละ 40 นำเข้าทั่วไปอากรร้อยละ 80 ให้ลดลงเหลือร้อยละ 40 2 แบบ CBU ขนาดกลางนะครับราคาขายปลีกแนะนำตั้งแต่ 2 ถึง 7 ล้านบาท ใช้สิทธิ์ FTA อากรไม่เกินร้อยละ 20 ให้ยกเว้นอากรใช้สิทธิ์ FTA อากรร้อยละ 20 ให้ลดลงอีกร้อยละ 20 นำเข้าทั่วไป ให้ลดลงเหลือร้อยละ 60 นะครับการลดอัตราอากรดังกล่าวนะครับคาดว่าจะทำให้ภาครัฐสูญเสียรายได้ประมาณ 60,000 ล้านบาท แต่ก็จะช่วยส่งเสริมให้เกิดการใช้รถยนต์ไฟฟ้าภายในทั่วประเทศ ลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับและก็ก่อให้เกิด การผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณ 150.69 ล้านบาทนะครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการแก้ไข และก็ป้องกันโควิด -19 ในเรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศนะครับ โดย ใช้งบประมาณดังกล่าวสำหรับการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ ใช้ในการ ป้องกันนะครับโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นชุดตรวจ ATK น้ำยาตรวจหาเชื้อชุดอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือ PPE หน้ากากอนามัยนะครับ ถุงมือยางรองเท้า อะไรพวกนี้นะครับ
มาต่อด้วยมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรนะคะ วันนี้ครม.อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มปี 2564/2565 วงเงิน 7,660 ล้านบาทตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ ซึ่งหลักการในการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนปาล์มก็จะยึดในแนวทางของปีก่อนที่เคยดำเนินการมาแล้วนะคะ ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งก็คือกำหนดราคาประกันของปาล์มทลายอัตราน้ำมันร้อยละ18กิโลอัตราน้ำมันร้อยละ18กิโลกรัมนะคะกิโลกรัมละ4บาท ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละไม่เกิน25ไร่ เป็นเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรและต้องเป็น ผู้ที่ปลูก ปาล์มต้นปาล์มมาแล้วนะคะอายุ3ปีขึ้นไปและให้ผลผลิตแล้วด้วยระยะเวลาการจ่ายเงินประกันรายได้ก็จะนับย้อนไปตั้งแต่กันยายน 64 ถึงสิงหาคมปี 2565 แต่ถ้าย้อนกลับไประดับราคาปาล์มทลายในปี 64 ทั้งปีเนี่ย รัฐบาลยังไม่ได้ต้องจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างเลยนะคะเพราะว่าราคาเฉลี่ยน้ำมันปาล์มทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ6 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัมสูงกว่าราคาที่รัฐบาลประกันรายได้ไว้อันนี้ก็เนื่องจากว่ามีการบริโภคและการใช้พลังงานทดแทนเพิ่มขึ้นทำให้ ปาล์มในสต็อกเหลือน้อยลงนะคะระดับราคาปาล์มก็สูงขึ้นส่วนการที่เห็นชอบในโครงการประกันรายได้ในครั้งนี้ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์เดิมนะคะก็คือเพื่อที่จะสร้างความแน่นอนในเรื่องของรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรหากว่าจากนี้ไปมีบางช่วงที่ราคา หล่นลงมาต่ำกว่าที่ได้ประกันไว้รัฐบาลก็จะได้จ่ายเงินเยียวยา เงินชดเชยให้นะคะ เรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของการดูแลเกษตรกรชาวสวนยางผ่านกลไกการรักษาระดับเสถียรภาพราคา ให้กับผู้ เรียกว่าผู้ประกอบการนะคะ ครม.ก็เห็นชอบที่จะอนุมัติโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้แก่ผู้ประกอบกิจการยางหรือว่ายางแห้งวงเงิน603ล้านบาทนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบกิจการยางเนี่ยมีสภาพคล่องและลดต้นทุนทางการเงินที่จะได้เอาเงินไปรับซื้อยางจากเกษตรกรแล้วก็ซื้อจากสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางที่จะได้ลดปริมาณยางที่ อยู่ในตลาดค่ะ เป้าหมายนะคะให้ผู้ประกอบกิจการยางสามารถซื้อผลผลิตยางแห้งได้ไม่น้อยกว่า 350,000 ตันคิดราคาเฉลี่ยปี 2564 ยางแผ่นดิบราคา 57 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ซึ่งรัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยให้ในการขอสินเชื่อเพื่อซื้อผลผลิตยางแห้งจากเกษตรกร ชาวสวนยางในอัตราร้อยละ 3 ต่อปีนะคะ ระยะเวลาของโครงการนี้ก็จะอยู่ช่วงเดือน ถอยหลังไปตั้งแต่นับตั้งแต่สิงหาคม 64 ถึงธันวาคม 65 ค่ะ และครม.ก็ยังอนุมัติปรับปรุงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขโครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถขอสินเชื่อเพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานกิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์ได้ เช่น ขยายไปให้ครอบคลุมเรื่องของการ ขอสินเชื่อไปเพิ่มกำลังการผลิต หรือการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรการผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นณโรงงานเดิมหรือว่าโรงงานใหม่ หรือรวมไปถึงการซื้อที่ดินเพื่อเป็น พื้นที่ในการเก็บสต็อกยางด้วยนะคะ จากเดิมที่สินเชื่อตรงนี้เนี่ยให้ผู้ประกอบการขอได้เฉพาะไปเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อไม้ยางและผลิตภัณฑ์มาเก็บในสต็อกเท่านั้นค่ะ อีก2เรื่องเป็นเรื่องของประเทศไทยกับต่างประเทศนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เดือนธันวาคมนั้น คณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้เห็นชอบผลการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีหรือว่า Joint Commission on Bilateral Cooperation ระหว่างไทยกับกัมพูชาเมื่อ 16 ถึง 18 ธันวาคมที่ผ่านมา ที่กรุงพนมเปญนะคะ ซึ่ง การประชุมคณะกรรมาธิการร่วมระหว่างสองประเทศนี้ได้นำมาสู่ความตกลงที่จะร่วมกันดำเนินการในหลายๆประเด็นด้วยกันนะคะ อาทิอำนวยความสะดวกในการเดินทางข้ามแดนระหว่างกัน เช่น การใช้ระบบดิจิทัลในการตรวจสอบเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนระหว่างกัน อันนี้ก็จะร่วมมือกันทำงานเพื่อให้เกิดการเดินทางระหว่างประเทศได้สะดวกขึ้นนะคะ 2 บรรลุเป้าหมายการค้า 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2568 ทั้งสองประเทศจะส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็ BCG ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะคะ จะส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างกันโดยหารือกันเพื่อเตรียมการเปิดสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาที่เชื่อมโยงจังหวัดสระแก้วของไทยกับจังหวัดบันเตียเมียนเจยของประเทศกัมพูชาค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เป็นข่าวล่าสุดนะคะ ในเรื่องของความสงบเรียบร้อย แล้วก็ การป้องกันการลักลอบกระทำอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งไทยและกัมพูชาเนี่ยก็จะร่วมมือกันป้องกันและปราบปรามปัญหาการกระทำผิดข้ามแดนนะคะ การค้ามนุษย์ แล้วก็การค้ายาเสพติด รวมถึงจะช่วยเหลือคนไทยที่ถูกชักชวนไปทำแก๊ง call center ด้วยและประเทศไทยก็ได้ให้การสนับสนุนในการเปิดศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดและฝึกอาชีพแห่งชาติในจังหวัดพระศรีหนุโดยประเทศไทยให้การสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างศูนย์แห่งนี้ 38 ล้านบาทค่ะ เรื่องสุดท้ายสั้นๆค่ะเป็นเรื่องของ ผลการหารือทวิภาคีด้านพลังงานระหว่าง กระทรวงพลังงานของไทยนะคะกับกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมของประเทศญี่ปุ่นซึ่งผ่านมาเมื่อวันที่ 13 มกราคมนี้เองซึ่งทั้งสองประเทศก็จะให้ความร่วมมือในเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดโดยประเทศไทยนั้นนโยบายก็คือ มุ่งเน้นดำเนินนโยบายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในภาคพลังงานนะคะแล้วก็มุ่งสู่การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานไปสู่พลังงานสะอาดในอนาคตในเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งตรงนี้ทางรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะกระทรวงเศรษฐกิจการค้าอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ยืนยันในเรื่องการที่จะสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและการลงทุนด้านอุตสาหกรรมในประเทศไทยค่ะและก็จะส่งเสริมการลงทุนของนักลงทุนญี่ปุ่นให้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้มากๆยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องถัดไปนะคะวันนี้ครม.ค่ะได้อนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรนะคะว่าด้วยการลดอัตราและยกเว้นรัษฎากรซึ่งเป็นมาตรการทางภาษีนะคะในการสนับสนุนการดึงดูดชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูงเข้ามาสู่ประเทศไทยค่ะสาระสำคัญก็คือเป็นการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับชาวต่างชาติผู้ถือวีซ่าประเภทผู้พำนักระยะยาว Long Term Visa นะคะ3กลุ่มได้แก่กลุ่มประชากรโลกผู้มีความมั่งคั่งสูงกลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศกลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทยสำหรับเงินได้พึงประเมินนะคะเนื่องจากหน้าที่งานหรือกิจการที่ทำในต่างประเทศและเนื่องหรือที่มาจากทรัพย์สินที่อยู่ในต่างประเทศอันนี้เราก็จะเป็นการงดเว้นภาษีค่ะในส่วนของการลดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะเราก็จะลดเหลือร้อยละ17สำหรับกลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษซึ่งทำงานในบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะที่ประกอบกิจการอุตสาหกรรมเป้าหมายตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุนกฎหมายว่าด้วยการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายหรือกฎหมายว่าด้วยเขตพัฒนาเขตพิเศษภาคตะวันออกนะคะ สำหรับสภาพัฒน์นะคะได้คาดการณ์ว่าจะมีชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยจำนวนประมาณ1ล้านคนและกระทรวงการคลังค่ะก็ได้ประมาณการว่าจะไม่มีการสูญเสียรายได้จากมาตรการภาษีครั้งนี้แต่อย่างใดเนื่องจากกลุ่มเป้าหมายชาวต่างชาตินะคะก็ไม่ได้อยู่ในฐานภาษีของประเทศไทยแต่อาจจะเพิ่มรายได้ภาษีบุคคลเงินได้ภาษีบุคคลธรรมดาจากกลุ่มที่มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษซึ่งจะเสียภาษีเงินได้ของบุคคลเนี่ยอัตราร้อยละ17ของเงินได้พึงประเมินค่ะ นอกจากนี้นะคะ โครงการนี้ก็มีประโยชน์นะคะ ที่คาดว่าจะได้รับก็คือชาวต่างชาติผู้มีฐานะทางเศรษฐกิจหรือมีความรู้ความเชี่ยวชาญ ก็จะมาอาศัยแล้วก็มาทำงานในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น มีการลงทุนการบริโภคในประเทศมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็สามารถเป็นการพัฒนาเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศเราด้วยอีกค่ะ เรื่องถัดไปค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะ อนุมัติการจัดสรรอัตราข้าราชการตั้งใหม่ให้กับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะจำนวนทั้งสิ้น 65 อัตรา โดยจะมีค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรเพิ่มขึ้นประมาณ 22 ล้านบาทต่อปี ซึ่ง คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะคะ หรือสคทช.นี้จะเป็นส่วนราชการที่จัดตั้งขึ้นใหม่เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 64 มีบทบาทเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินงานของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ มีภารกิจในการเสนอแนะนโยบายแผนการการบริหารจัดการที่ดิน การขับเคลื่อนการดำเนินการตามมาตรการของการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม มีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับที่ดินของรัฐ ข้อพิพาทที่ดินของรัฐระหว่างประชาชนนะคะ แล้วก็รวมถึงการติดตามประเมินผล การบริหารจัดการ แล้วก็เรื่องทรัพยากรที่ดินของประเทศทั้งหมดนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีภารกิจสำคัญที่เร่งด่วนก็คือการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดิน การปรับปรุงที่ดินแนวเขตของรัฐแบบบูรณาการนะคะ หรือที่เราเรียกว่า One Map 1:4,000 และเป็นการกำหนดแนวทางมาตรการช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบจากการดำเนินและการพิสูจน์สิทธิการครอบครองของที่ดินที่มีปัญหาเกี่ยวกับที่ดินของรัฐนะคะ โดยสคทช.นะคะ ก็จะมีการแบ่งส่วนราชการตามกฎกระทรวงจะประกอบด้วย 6 กองและ 3 กลุ่มงานค่ะ เรื่องถัดไปค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะ เห็นชอบแผนปฏิบัติการด้านระบบสุขภาพปฐมภูมินะคะ ปี 2564 ถึง 2575 โดยตั้งกรอบวงเงินงบประมาณไว้นะคะ 67,956 ล้านบาท โดยจะตั้งรายการเบิกจ่ายจากงบประมาณรายจ่ายของประจำของหน่วยงาน ซึ่งแผนปฏิบัติการนี้นะคะ จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการกำหนดกรอบทิศทาง เป้าหมาย แผนงาน และกลไกในการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิให้ประชาชนนะคะ มีส่วนร่วม แล้วก็รัฐเอกชน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ มีส่วนร่วมแล้วก็พัฒนาร่วมกัน จะประกอบไปด้วยยุทธศาสตร์ 5 ยุทธศาสตร์นะคะ ได้แก่ยุทธศาสตร์ที่เพิ่มบริการปฐมภูมิทุกรูปแบบ อย่างเช่นมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การจัดทำคู่มือคุณภาพและมาตรฐานให้บริการสุขภาพ มียุทธศาสตร์พัฒนาและสร้างกลไกเพิ่มประสิทธิภาพ อย่างเช่นจัดทำโครงการนักเรียนในพื้นที่เข้าสู่โครงการแพทย์คืนถิ่นนะคะ มียุทธศาสตร์พัฒนาระบบสารสนเทศ ยุทธศาสตร์พัฒนากลไกและกระบวนการสร้างหลักธรรมาภิบาล แล้วก็มียุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนโดยทีมพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอ เน้นจัดสรรพื้นที่นะคะ ตามสภาพพื้นที่จัดหาอุปกรณ์ข้อมูล ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะสำหรับระบบสุขภาพนี้นะคะ เราจะสามารถจัดบริการสุขภาพปฐมภูมิ หรือเป็นระบบเบื้องต้น ให้ประชาชนนะคะ สามารถเข้าบริการได้อย่างทั่วถึง แล้วก็เป็นธรรม มีความเชื่อมั่นศรัทธาและมุ่งมั่นสู่การมีสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืนนะคะ โดยมีการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเองค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะเรื่องแต่งตั้งค่ะวันนี้ครม.ก็ได้อนุมัตินะคะแล้วก็เห็นชอบเรื่องแต่งตั้งดังนี้ค่ะในส่วนของกระทรวงคมนาคมนะคะ นางพันนีพุ่มพันธ์ค่ะดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการนายอภิสิทธิ์พรหมเสนดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการนายพิเชษฐ์คุณาธรรมรักษ์ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการขนส่งทางราง และวันนี้ก็มีการแต่งตั้งประธานกรรมการและคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะในคณะกรรมการสถาบันการบินพลเรือนโดยมีนางจันทิราบุรุษพัฒน์เป็นประธานกรรมการนายนพดลวณิชวรนันท์นะคะและพลอากาศโทมนัสชวนะประยูรเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้ไม่มีคำถามไม่มีคำตอบนะฮะจากท่านนายกนะมีแต่คำถาม ไม่ทราบว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรจะสอบถามไหมครับเชิญเลยครับ อะไรนะครับ ครับ ก็เข้าใจว่าเมื่อกี้ท่านรองนายกอนุทินได้ตอบไปแล้วนะฮะ
ค่ะ จริงค่ะจริงๆนั้นท่านรองนายกรัฐมนตรีได้ตอบไปแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะว่าเรื่องของ UCEP นะคะทางครม.ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยต่อพี่น้องประชาชนนะคะจึงให้กระทรวงสาธารณสุขนะคะ กลับไปทบทวนแล้วก็ชะลอการนำเรื่องนี้เข้ามาในชะลอการประกาศออกไปก่อนนะคะเพราะว่าจะต้องมีการเข้าไปในการทำความเข้าใจการซักซ้อมบริการการปรับการบริการที่จะรับผู้ป่วยสีเขียวอะค่ะ เนื่องจากตอนนี้เป็นโอมิครอนใช่ไหมคะแล้วผู้ป่วยสีเขียวมีค่อนข้างมากแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของการรับโทรศัพท์อย่างเช่น1330บางคนโทรไปก็ยังติดต่อไม่ได้ก็จะต้องมีการเพิ่มคู่สาย เพิ่มการพัฒนาการบริการให้ดีก่อนแล้วค่อยนำเรื่องนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ๋อยังไม่ได้กำหนดกรอบค่ะ
มีเรื่องอื่นไหมครับ ไม่มีนะครับ